อยากรู้ว่าใครแม่งคนแบนซูเปอร์แมนวะ
ผมแบนมุหลา
ผมแบนมุหลาอยู่แล้วเพราะยังไงผมก็แบนมุหลา
กูแบนมูหลา
คอนเทนต์ล้วนๆนะฮะ
แม่ง แบนซูเปอร์แมน
ไหนๆกูจะลงไหนๆกูจะลงไดสี่แล้วกูจะลงให้แม่งได้เลยสัตว์
ลงลงจากใจสิ
โอ้พี่ฟิวแบบ
โอ้พี่ฟิวแบบตัวแม่งแตกแตกจางชิบหาย
มาดิ
มาดิสัตว์มา
เล่นเชียร์เลย โอ้โหมึงแข็ง ยี่ขอมาก่อนดิ
กูบอกแล้วกูเอาจริง
วันนั้นกูเอาจริง
คนเทง
คนเทงใช่ไหม
ไอโชว์
ไอโชว์
คอนเทนต์ คอนเทนต์นะ
มานี่คอนเทนต์
มันนี่คอนเทนต์อ่ะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยพวกมึงโดนไม่ใช่กูแน่นอน
ไปไปนาคอนซับ
ไม่ใช่กูแน่นอน
ไปนาคอนซับไป
ได้
ได้
เอามาหนาไปด้วย
เอามาหนาไปด้วย
เหี้ย
เอาเอสไป
เอาเอสไปเอาลาบ
รู้จักเป่าแพ้สนามฉับพลัน
เดี๋ยวนะขวานเก่ายังอยู่เลยเว้ยใช่เลย
ผมเจเซนนี่ป่ะ
อะไรวะ
เนี่ย
โอ้จะนี้
ก็จะมี
แต่ว่า
ไอ้เหี้ยเซตเซตแม่งมีของอยู่แค่สองชิ้นไหมไม่คืออะไร ไอ้ดาบฟาร์มกับไอ้ดาบลด damage ดาบลด damage หกชิ้นเหี้ย
แบบกดปุ๊บใช้เลยกดปุ๊บใช้เลยแล้วทำไมกูเป็น
ลูกมาเขา
ตาความจริงนี้แล้วกัน
เอาไปเทง
เอาไปแทง
ที่ตอนตอนกูหน่อยไอ้เหี้ยแค่ ไหนก็จะลงได้สิ
มาพี่
มาพี่ฟิวยังไงก็ตกแป้งเลยเอาให้ตกกูเอาคะแนนกูลดเรื่อยๆมา
มาเหรอไม่เหี้ย คนอื่นช่างแม่งไม่สน
เหลือตัวแล้ว มึงเป็นเพตา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตาเนี่ย
ซับเราเล่นอาคอน
ไอ้แกไอ้เหี้ย
จับเรานาขอ
จับเรานาขอเบ้
เอ้ยผมเลือก
เอ้ยผมเลือกเอาเซตดับนะไม่เซตไม่โคตรเทพเลยลด damage ได้โคตรเยอะ
ไอ้แก๊กไอ้อ้วน
อ้วนลำดับหัวพ่อ
ใช่หนักเว้ยมือยกยกออกมาทีนี่มันหนักหมด ไอโฟนเล่นไอ้หนวดจิ๋ม
เอ้ยผมแทง
เฮ้ยผมแทงได้เนี่ย
นาคอยสกิล
เป้านะ
ทุยที่จะรอมันคนเดียวเก้าคนเนี่ย
จับเป้า
จากเป้า
ไม่รู้เว้ยไปกูเลยยี่สิบแล้วไอ้ศาสตร์มา คอนเทนต์
ก็พอจะฆ่าได้แบ่งมา
คือกูมันตึงแล้วตอนเนี้ย
กูไม่ใช่หัว
คือกูไม่ใช่หัวเค้กเลยจ้างหัวมันอ่ะ
โครงการช้างหัวมัน
กูมันตึงอะตอนเนี้ย
กูมันตึงอ่ะตอนเนี้ย
มี
มึงเคลียร์คีย์ว่าได้นะหมอ
มีเหี้ยกูใช้หมดมีเหี้ยกูใช้หมด
โดนมาขอกู
โดนนาคอกูดิ
จะมักโดนดึงเมียว
บอกเลยนะ
บอกเลยนะคอกูมันตึง
ตาย
โซ่นะ
ตายครับไม่นี่ตายไม่นี่ตาย
ไม่นี่ตาย
มันไม่นี่ตายไม่นี่ตายกูชนะไม่นี่ตาย
ไม่นี่ตาย
ไม่นี่ตาย
ตาย
ตายเหี้ยเฟิร์สปัด
ตายจริง
ตายจริงด้วยโอ้โหเท่
ไม่นี่ตายแน่
แบบนี้ตายแน่
ไม่ว่าตานี้
ไม่ว่าตานี้กูหรือว่าตานี้ทีมเราชนะนะ
กูว่าไม่ใช่แล้วตา
กูว่าไม่ใช่แล้วว่าตานี้เราทีมเราชนะ
มันอะชนะ
ๆไม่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 
สมมติอะ
อะไรลอยมาวะ
กูเอาคอนเทนต์ไม่เอาชนะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
สอง
ไอ้หมอโปรไฟล์โปรไฟล์เลยเลย
คุยเถอะไอ้สัส
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เอาได้ก็เอาไปดิ
ได้ก่อน
โคตรเหี้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บ
จะลงกินขาดตาย
จะลงกินขาตาย
คอนเทนต์คอนเทนต์เว้ยเหี้ยไหนๆก็จะลงไดใส่ได้สัตว์
เดี๋ยวก็ลงไปเลย
มันไส้เหี้ยแม่งเลยเหี้ยเล่นทั้งวันเล่นขึ้นมาแค่ดาวเดียวไอ้สัตว์
ดูมา
พี่ฟิวมา
ได้ข่าวว่าโหดอย่างนั้นเลยเหรอเจอเจอเออเหี้ยโหด
เหี้ยรองเท้า
มาดิโคเลนมา
โหดมาก
มาดิโฟเรนมา
มา
มาดิไอสัตว์มาดิ
มาดิ
มาดิกูไม่ตายแน่มึงมามึงมา
มันไปหาเพื่อนมัน
มึงมามึงมา
เอาสัตว์ได้ใช่เอาไอ้สัตว์ซุปเปอร์แมนไปนู่นแล้ว
โอ้ยเยี่ยมนอยู่ในพุ่ม
มาดิลบผิวไงลบกูผิว
เฮ้ยถอยถอย
ได้ได้กัน
ไม่ทันละ
ขอลาแล้วกัน
ขอลาแล้วกัน
โครงการลา
โครงการรัฐ
โครงการคนละครึ่ง
พี่ฟิว
ไอ้เหี้ยพี่ฟิวไหนๆก็คอนเทนต์พี่ฟิวเข้าไปตายดิ
อ่าอะไรนะ
ไหนก็คอนเทนต์
ไหนๆก็คอนเทนต์แล้วเข้าไปตายดิ
คุยเถอะ
อะไรนะไม่ได้หัวนุ่ม
ไปตายแล้วเกินมา
ไอ้สัตว์ กูไม่ไหว มาดิรองเท้า กูมีสองข้างกูต้องกูต้องใส่รองเท้าสองข้าง
มันนี่ อันติมันไม่อันติเพต้ามันรีไวจังวะ ตัววิ่ง ดีเหมือนกัน
มีเสียงอะไรไหม
วาย เฮ้ยใครมันบนเครื่องในบ้านไว้เลย น่าน่าน่าโอ้เด็กเว้นสมัยนี้โอ้
ตายดิตายดิไอ้สัตว์
น่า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 
รถเลย
ไปกินดื่มแหมทำเป็นช่างอ่าเลื่อยไม้ในบ้านด้วย
ไอ้
ใครมาเอาที่แยกมาแยกวะ มันน่าดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบนบนไม่มีใครบนไม่มีใครไปช่วยแหละ
อ้าว
ไหนละ คือคอนเทนต์
อ่าน่า
คือคอนเทนต์
คอนเทนต์
มามามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาให้หมด
โอ้โหเฮียพูดเลย
ต้องทำภารกิจตายยี่สิบตัว ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ตายยี่สิบตัว
โอ้โหเดินบูนวอล์ก
ไอ้แก๊กว่ะ
สี่ตัวละ
แก๊กเมดสาว
ขออีกตัวนึง
นี่
ขออีกตัวนึง มาดิสัตว์กูตีไม่เข้าด้วย อ้าเอ้า
คอนเทนต์นะ จะขี้ฟันมังกรกูหน่อย
มาดิสัตว์มาดิมามึงมามึงเข้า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 มา เข้ามาสัตว์มึงมามึงเข้ามา
ไปขยาวบาฟ้าไว้ให้ อ่ะคนเอาบาฟ้าแตกไปแล้ว
ไม่ขอ ไม่ได้กูขอขอ
เรียกได้ว่าตอนนี้ชนะนะกูว่าแปลกละ
ขอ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  ไอ้นาย
ไอ้เชี่ยโฟเลน ไม่ผมมาช่วยผมมาช่วย
อืมสตันให้
ผมมาช่วยผมมาช่วย เขาตายผมว่าตายผมว่าตาย มาดิ
จับจับ
มาดิ
เมียว
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มานี่
ผมวันนี้ใช้ได้
ไม่ดีไม่ดีเงี้ยว
มึงเข้าให้นะเข้าตามมา
เงี้ยว
กูพลาดแหละ โอ้แต่รอดปะ
เอาใครมาแบบๆปะเดี๋ยวใครพิมพ์อะไรเมื่อกี้ นาคอสโยน
นะโค้ชเยอะ
เล่อย่าให้เมกามันเล่กลับบ้าน
ไม่กลับอีกรอเหี้ยเลย
อย่าให้เมกามัน
ใช่กูโยน
ไม่ยอมไงเออกูอยากทรมานนะทำไมวะ
เหี้ย
กูไม่ยอมกูไม่ยอมอ่ะโทษทีว่ะ
ยอมแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีวะ
ใช่ว่ะโทษทีว่ะถึงแม้กูจะเล่นตัวนอกเวต้าก็เถอะ เป็นคน
ไอ้ติ่งไม่เสือกมาไม่คุยเลย
โคตรสะใจอ่ะตัวเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ที ที ทีรีบอกไอ้สัสเลย
ห่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาของเวทก็ได้วะ ของเวทก็ได้ เรียบร้อยพอใจยัง
เดี๋ยวที่
ตีนี้ toxic
ไอ้เหี้ยเพิ่งตายกันดิไอ้เหี้ยตายกันทำไมวะไอ้สัตว์
เป็นคนบ้าไม่เข้าใจป่ะเฮ้ย
เป็นบ้า
รู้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 
ตายแปะเลยกู
ฟันไม่เข้า ตาย
มันหนังเหนียวอ่ะ
ท้องทะเล
เดี๋ยวกูไปซ่อมคะแนน ไม่เป็นไร
แต่ท้องทะเลคือบ้านมึงครับมึงก็กลับไปอยู่บ้านมึงใจโง่
เดี๋ยวนะ
ขอ
กูมาแล้วกูมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวกูมาละมาละมามาดิมา
ไอสัตว์โดนลอดตีน
อุ้ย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 
ไปไหนทำอะไรวะทำอะไรวะ ทำอะไรวะ แมว เออ
โอ้โหแม่มึง
พี่พิวผมว่าผมผมว่าตอนนี้ผมเดินไวแน่ผมเดินไว ตอนนี้ผมเดินไว
จิ้ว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  จิ้ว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 ไม่
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินไวมาก
ไอ้เหี้ยแจกกันอย่างเดียว
คลิปดีสัตว์ มันไม่จบเลยอ่ะมันคิดว่าเราแจกอ่ะ
กูไม่จบไงฮะกูไม่จบไงกูไม่จบไง
อ่ะแล้วแทงเหรอวะ
เออกูไม่จบ ไอโมนี่แหละตัวชัดเจนเลยไอ้เหี้ย
มึงดูดอกของ
ตัดเล่นประชดแม่งเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัสคนหรือกิ้งกือวะไอ้
ส้นตีน
คนหรือกิ้งกือวะไอ้เหี้ย
เย้ทุกคน
ไอ้เหี้ย แล้วมึงเอ็มยังไงวะ
รองเท้ามีหลายคู่
กูว่ามันคงด่าเราแล้วแหละไอ้สัส
ด่ายับกูไม่ง report ไป